สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรรู้ก่อนรวยก่อนรู้ก่อนออกเลขเด็ด2ตัวบนค่ะ สูตรนะคะจะเป็น2สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็น10ล่างบวกหลักหมื่น2ครั้งบวกหลักพันบวกหลักแสนและบวก8คงที่ค่ะ สูตรที่2นะคะจะเป็นหน่วยบนบวก10บนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักแสนและบวก1คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ ทุกคนบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดนะคะ ว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนนะคะที่เข้าบ่อยๆ เราก็จะนำมาคำนวณให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณงวดที่ผ่านมาก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตามสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น 6 บวก1บวก1บวก0บวก9บวก8คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ สูตรที่2นะคะ จะได้เป็น1บวก6บวก1บวก0บวก2บวก9และบวก1คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 20 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข0ค่ะ และเลขเด็ด2ตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่ออกนั่นคือ 50 ค่ะ ก็ตรงตามสูตรนะคะ ที่เราคำนวณได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณสูตรรู้ก่อนรวยก่อนเลขเด็ด2ตัวบนในงวดที่ 1 กันยายน 2564 นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขนะคะ ให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมกันเลย ก็จะได้เป็น 2 บวก4 บวก4 บวก6 บวก0 และบวก8 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 24 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 4 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะ จะได้เป็น 0 บวก5 บวก4 บวก6 บวก7 บวก0 และบวก1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 23 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 นะคะ เลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ 1 กันยายนที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือเลข 43 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มนะคะ ก็จะได้เป็น 34 ค่ะ ถ้าจะจับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนะคะ ก็จะมีตัวเลขให้เลือกอีกชุดหนึ่งนะคะ นั่นคือ 22 และ 24 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ เลขไหนถูกใจโดนใจลองเลือกซื้อกันดูค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะ ว่าตัวเลขที่แอดให้ไปแต่ละงวดแต่ละสูตรนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ยังไงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจและตามกันต่อๆไปในทุกๆงวดด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย